ตอนนี้เนี่ยเรายืนอยู่กลางแดดจัดๆนะฮะเวลา 11:30 นนะฮะตอนนี้ร้อนไหมครับ
ร้อนครับ
ช่างกิจร้อนไหม
ร้อนครับ
ร้อนนะแดดจัดๆที่เห็นนะตอนนี้เราจะไปพิสูจน์ให้เห็นว่ากระจกของ iwin ที่ติดฟิล์มนะครับมันจะกันความร้อนได้ขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาเดินพิสูจน์กันเลยครับเดินตามมาเลยครับ ดูนะฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาชั้น2นะครับเพื่อให้โดนแดดจัดๆเต็มๆนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยข้างบนเราเป็นกระจกล้วนๆเลยนะครับเห็นไหมครับข้างบนนี้ นะฮะ แล้วเห็นไหมครับว่าที่เรายืนอยู่ตรงนี้เชิญครับช่างกิจน้องๆเข้ามาเห็นไหมฮะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กลางแสงแดดจ้าๆด้วยข้างบนเป็นกระจกนะฮะ ร้อนไหมครับ ฮะร้อนไหม ร้อนกว่าเมื่อกี้เย็นกว่าที่เราอยู่ในห้องตรงนู้นไหม เห็นไหมครับ นี่นะฮะ พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่ากระจกติดฟิล์มของ iwin นะครับกันความร้อน อย่างที่เห็นจริงๆว่าเนี่ยถ้าใครเห็นใครดูมันร้อนแต่นี่พิสูจน์ให้รู้แล้วว่าเหมือนกับอยู่ในร่มเลย นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูอันอื่นต่อไป ชื่อช่างอะไรครับ
กฤษณะครับ
ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านลำไพรสแตนเลสครับ
ลำไพสแตนเลสนะครับ ช่างกฤษนะฮะพาลูกชายมา
ครับผม
2 คน
ใช่ครับ
ทำอลูมิเนียมมากี่ปีแล้วครับ
ผมทำอลูมิเนียมมา4 ปีครับ
4 ปีสแตนเลสกี่ปีแล้วครับ
สแตนเลสมาเกือบ10 กว่าปีครับ
ได้เคยใช้อลูมิเนียมของ iwin มาแล้วยังครับ
ได้ใช้ครับ คุณภาพเรื่องความหนา เต็ม 1 มิลเต็ม 1.2 ก็ 1.2 เต็ม ครับผม แข็งแรงได้มาตรฐานครับ
วันนี้มาทำอะไรครับที่นี่
มาเปิดประสบการณ์ดูงานอะไรที่แตกต่าง อยากให้ลูกมาเห็นเครื่องไม้เครื่องจักรที่ทันสมัยครับ ตอบโจทย์เรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ รูปแบบหน้าต่าง รูปแบบประตูใหม่ๆ ครับ เพื่อไปเสนอ
ปัญหาของลูกๆที่ยังทำมิเนียมไม่เป็น
ใช่ครับ
ตอนนี้พูดปั๊บทำเป็นหมดเลย
เป็นเรื่องง่ายเลยครับ
เป็นเรื่องง่าย
ครับผม
นะฮะ อันนี้
น้อง
จักริดเป็นช่างสแตนเลส
ครับผม
จบอะไรมาครับเนี่ย
ช่างยนต์ครับ
แต่ไม่ทำรถยนต์
ไม่ทำรถยนต์ครับ
อยากทำสแตนเลสแล้ว
ครับ
มาเที่ยวนี้ประทับใจอะไร
โอ้ครับหลายอย่างครับหลายอย่างสิ่งที่เราไม่รู้ครับที่คือทำแบบเดิมๆอยู่ที่นู่นก็พอมาที่นี่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเยอะเลยครับเปลี่ยนความคิดเลยครับ
เปลี่ยนไปหมดเลย
ครับหลายๆเรื่องที่เราคิดไม่ถึงนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้แต่ว่าที่นี่กลับทำให้เป็นได้ทั้งหมด
ครับ ประทับใจอะไรบ้าง
ประทับใจเป็นโรงกระจก อาคารกระจกที่ทำเป็นร้านกาแฟเนี่ย ความร้อนจากข้างนอกที่เจออยู่ร้อนมากตอนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ลมมันเย็นๆแล้วครับ แล้วพออยู่มาอยู่ข้างในเย็นเลยครับ
เย็นเลย
ครับผม
อาคารนี้เป็นอาคารกระจกล้วนๆแต่ว่าไม่ร้อนเลยจริงๆนะพิสูจน์
อาคารกระจกล้วนๆครับผม ไม่ล้นเลยจริง ๆ ครับ
เมื่อกี้เห็นทุบกระจกด้วย
ใช่ครับ
แล้วเป็นไง
พูดได้ว่าเป็นกระจกนิรภัยครับ ไม่แตกครับ
ทุบเต็มที่ป่ะเนี่ยเห็นเหมือนกับแค่กระเทาะกระเทาะ
ครับเต็มที่ครับ เต็มที่เต็มที่ครับผม
เต็มที่แล้ว ไม่แตก
ไม่แตกครับ
แต่แรงกว่านั้นจะแตกก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าถ้าแตกนี่ไง มันก็เข้าไม่ได้ เพราะมันติดฟิล์ม นั้นลูบไปก็ไม่ขาดเจ้าของว่าสบายใจที่กันขโมยกระจกนิรภัยนี่แหละครับนิรภัยจริงๆแตกเจ้าของบ้านไม่อันตราย มีอะไรจะบอกช่างที่อยู่ไกลๆไหมครับมีคำแนะนำมีอยากให้เข้ามาได้ไหมครับ
ครับผมสำหรับช่างที่สนใจผลิตภัณฑ์ของไอวินก็ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงขนาดไหน ผมว่าระยะทางไม่สำคัญครับ ผมนั่งขับรถมา 24 ชั่วโมงนี่ก็ผมว่า ครับผม
<laughs> ขับจะเรียกว่าไม่นอนโรงแรมเลย
ใช่ครับใช่ครับ มัน
กลับอีก24 ชั่วโมง
ใช่ครับ มันการันตีได้ว่าสินค้าเนี่ยเราต้องมาดูด้วยตัวเองจริงๆ
โอเคนี่ความตั้งใจจริงๆนะครับจากช่าง ที่เป็นทั้งช่างอลูมิเนียมด้วยแล้วก็เป็นช่างสแตนเลสด้วยนะฮะ ถ้าสนใจ ทักลิงก์ด้านล่างหรือดูเบอร์โทรด้านล่างเข้ามาดูได้เลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ผมขอบคุณครับครับ